ไม่มีดนตรีเลิศ เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินและพี่น้องที่มาร่วมเสวนาในวันนี้นะครับช่วยปรบมือหน่อยนะครับ พบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองภาคพิเศษในวันจันทร์นะครับซึ่งปกติท่านก็จะได้พบกับท่านอาจารย์ชัยวัฒน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแต่เนื่องจากวันนี้ พี่น้องคนไทยจำนวนหนึ่ง ที่ไม่ยอมจำนนกับสถานการณ์การเมืองหรือสถานการณ์ของบ้านเมืองและคิดว่าปัญหาของบ้านเมืองเวลานี้คนไทยจำเป็นต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างและคิดแบบเดิมๆไม่ได้แต่ทั้งหมดการคิดการกระทำขึ้นอยู่กับกรอบของกฎหมายและเจตนารมณ์ของแต่ละท่านที่เป็นเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ เราจึงได้จัดรายการสู้เพื่อบ้านเมืองเป็นรายการพิเศษวันนี้นะครับซึ่งมีผู้ที่จะมาร่วมเสวนาพูดคุยหลายท่านรวมถึงพี่น้องประชาชนหลายท่านที่มาเป็นตัวแทนอยู่เบื้องหลังนะครับช่วยปรบมือให้กับตัวแทนเบื้องหลังทุกท่านครับ ผมอาจจะเอ่ยชื่อท่านได้ไม่หมดนะครับ แต่ทุกท่านเหล่านี้คือผู้ที่แสดงตัวกับพี่น้องประชาชนว่าเราคนไทยคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่คนที่ยิ่งใหญ่อะไรแต่ภารกิจที่เราจะทำเวลานี้ยิ่งใหญ่มากและเราจะเดินไปด้วยกันสิ่งที่เราจะพูดคุยวันนี้ก็จะมีผู้ที่มาร่วมพูดคุยด้วยนะครับแนะนำท่านแรกท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านอาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ครับ ท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภาท่านสมบูรณ์ทองบุราณครับ
สวัสดีครับครับ
ท่านอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาจรุนโรจน์นะครับ ยอดหญิงนักสู้ของเรานะครับ แล้วก็ท่านอดีตสววรินทร์เทียมจรัสครับ
สวัสดีครับ
นอกจากให้ความรู้ด้านกฎหมายด้านการเมืองให้ความรู้ด้าน ดวงดาวที่เป็นขวัญกำลังใจของเราด้วยนะครับ อยากจะเริ่มที่ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ว่าสิ่งที่ ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์กล้าที่จะรับ ปักธง ในการที่จะนำพี่น้องประชาชน ทำภารกิจในเวลานี้ ความคิดที่เป็นพื้นฐานของความรู้สึกนี้อาจารย์คิดจากข้อมูลอะไรครับ
เออผมอยากจะสรุปว่าก่อนผมจะประกาศตัว อาสาขอนำในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยก็คิดกันมาเป็นขั้นตอน และที่ต้องคิดอย่างหนักมากก็คือเมื่อมีการเคลื่อนไหวใหญ่ครั้งหนึ่งของภาคประชาชน เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมา แล้วก็ผมได้รับการตรวจจากหมอวันที่ยี่สิบเอ็ดก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะร่วมเคลื่อนไหวด้วยแต่ว่าหมอก็สั่งห้าม หมอสั่งห้ามไม่พอพยาบาลก็สำทับต่อว่าอย่าเบี้ยวหมอเดี๋ยวจะตาบอดเป็นต้นนะ ฉะนั้นระหว่างที่พวกเราได้ไปมีส่วนเคลื่อนไหว ที่ลานพระรูปผมก็อยู่ที่บ้านพักต้องคิดมาก แล้วใจเองก็ส่งความปรารถนาดีอยากให้การเคลื่อนไหววันที่ยี่สิบสี่บรรลุเป้าหมาย ที่จะขับไล่ รัฐบาลออกไป รวมทั้งสภาผู้แทนราษฎรด้วย แต่ปรากฏว่าก็ไม่ถึงเป้าหมาย เมื่อไม่ถึงเป้าหมายโดยประสบการณ์ผมต้องสละตะหมดว่าบกพร่องจุดตรงไหนอย่างไร แล้วพอมองถึงบุคคลที่อยู่ในข่ายที่จะ อาสานำได้ก็เหลือน้อยคนเต็มที ผมก็เลยตัดสินใจแล้วก็ประกาศที่ช่องสิบสาม หลังจากนั้นความคิดก็พรั่งพรูมาตลอดจนถึงการที่จะนำเสนอพวกเราในเช้าวันนี้ เมื่อเช้าก็ปรากฏว่าต้องปรึกษาเทวดาตั้งแต่ตีผมตื่นตีสามนะเมื่อเช้าอ่ะ
แล้วเทวดาตอบท่านยังไง
ปรึกษา ปรึกษาเทวดาเสร็จตอนตีสี่กว่าก็ทำดีท็อกนะ ก็เลยขอรวบรวมว่า ถ้าจะไปเข้าใจที่ชัดเจนต้องมาถึงโครงสร้างสังคมไทยที่ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญกับการเคลื่อนไหวของเรา ที่จะแบกภารกิจครั้งนี้ก็คือว่า สถาบันแรกเลยที่จะต้องพูดถึงก็คือสถาบันองค์พระประมุข เพราะในวันที่ห้าที่ผ่านมาได้ชัดเจนในพี่น้องคนไทยหกสิบกว่าล้านคนจนถึงพี่น้องร่วมโลกว่า พระองค์ท่านอยู่ในอยู่ในจุดสำคัญของสังคมไทยก็คือเป็นศูนย์รวมจิตใจ แต่ผมอยากจะขยายต่อว่าศูนย์รวมจิตใจคงไม่พอท่านทรงเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณด้วย แล้วก็ทรงรับบทบาทหน้าที่ดังกล่าวนี้อย่างต่อเนื่อง ตลอดที่พระองค์ขึ้นครองราชย์มา ในการชี้นำ จิตสำนึกชี้นำสถานการณ์ชี้นำให้พระสงฆ์นิกรที่อยู่ในบทบาทต่างๆตั้งแต่การเป็นนักการเมืองการเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่การเป็น ผู้ที่อยู่ใน ผู้นำทางด้านตุลาการจนทั้งผู้นำเหล่าทัพจนถึงพี่น้องประชาชน ท่านเน้นว่าเราจะต้องทำหน้าที่แล้วสุดท้ายก็คือเมื่อประชาชนส่งพลังส่งความปรารถนาดีพระองค์ท่านก็มีพลังในพระทัย แล้วท่านก็ประกาศความมั่นใจในฐานะองค์พระประมุขว่าถ้าพวกเราอยู่ในคันลองเหล่านี้บ้านเมืองเปลี่ยนผ่านไปแล้วก็มีอนาคตแน่ทำนองนี้นะครับ นั่นก็คือการเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณสังคมไทย ที่เราจะต้องมาเป็นกำลังใจและเป็นการวิเคราะห์ เพื่อเราจะได้วางบทบาทของเราถูก ในการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมอะไรก็ตามนี่จะมีอยู่ห้าคำ ที่เราจะต้องคิดร่วมกันผมก็ใช้เวลาสั้นๆหนึ่งเรื่องจิตวิญญาณ ใครจะนำทางจิตวิญญาณ ก็คือพระองค์ท่าน และพระองค์ท่านโดยรัฐธรรมนูญก็ ถูกกำหนดโดยรัฐธรรมนูญให้เป็น สถาบันองค์พระประมุข ที่ใช้อำนาจอธิปไตยแทนประชาชน ฉะนั้นพระองค์ท่านนอกจากจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแล้วจริงๆแล้วก็เป็นผู้นำทางการเมือง ตามโครงสร้างรัฐธรรมนูญ ที่รับภาระรับบทบาทในการทรงใช้อำนาจอธิปไตยแทนประชาชนก็คืออำนาจบริหารผ่านรัฐบาลก็คือนายกรับสนองพระบรมราชโองการ ใช้อำนาจนิติบัญญัติผ่านรัฐสภาก็คือประธานรัฐสภารับสนองพระบรมราชโองการ รวมทั้งไปถึง อำนาจตุลาการก็กระทำการในนามพระปรมาภิไธย นอกเหนือจากนั้นแล้วพระองค์ท่านตามรัฐธรรมนูญก็ทรงเป็นจอมทัพไทย ที่ผู้นำเหล่าทัพจะต้องตระหนัก แล้วก็มีหน้าที่ตามมานี่ก็คือสถาบันองค์พระประมุขในสังเขปสั้นๆส่วน ผู้นำทางจิตวิญญาณอีกท่านหนึ่ง ที่ชี้นำด้านจิตวิญญาณในการต่อสู้ แล้วก็สนับสนุนประชาชนทุกกลุ่ม ในขอบเขตที่จะสนับสนุนได้ในการต่อสู้ เพื่อให้บ้านเมืองเปลี่ยนผ่านไปอย่างสันติวิธีก็คือสมณะโพธิรักษ์ ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณอีกท่านหนึ่งแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ก็ เป็นการนำกระบวนธรรมญาตา เพื่อตอกย้ำในจิตสำนึกว่าภาคประชาชนขอยึดกติกาตามรัฐธรรมนูญแล้วขอประกาศแนวทางต่อสู้อย่างสันติอหิงสา ฉะนั้นวันนี้ในในสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือการนำทางจิตวิญญาณก็มีองค์พระประมุข แล้วก็มีสมณะโพธิรักษ์ มาถึงแนวร่วมซึ่งจะต้องรับภารกิจ ในการต่อสู้ให้เข้าสู่เป้าหมายเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเพื่ออนาคตของบ้านเมืองเพื่อสนองต่อต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญในการเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยแล้ว แนวร่วมวันนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งในภาคประชาชน ก็ขอประกาศว่าในการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ย แนวร่วมต้องรับภารกิจตามทฤษฎีในการเคลื่อนไหวก็คือต้องนำทางการเมือง แล้วก็ที่เราต้องมาคุยตรงนี้เพื่อให้ครบ ก็คือเราจะต้องนำในการจัดตั้ง เพื่อให้เกิดการร้อยลัดของภาคประชาชนเพื่อให้มีการเคลื่อนไหวใหญ่ที่จะนัดหมายในอนาคต เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่เป้าหมาย ฉะนั้นก็ขอเรียนว่าบทบาทของการนำทางจิตวิญญาณพระองค์ท่านในฐานะองค์พระประมุขสมณะโพธิรักษ์แล้วมาถึงอีกสามคำเกิดการนำทางการเมือง การนำทางการจัดตั้ง การนำทางการเคลื่อนไหวเพื่อเข้าสู่เป้าหมายที่ภาคประชาชนต้องการก็คือแนวร่วมขออาสารับ ก็ครบแล้วนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงสังคมไหนก็ตามหนึ่ง ต้องมีบทบาทนำทางจิตวิญญาณ บทบาทนำทางการเมืองบทบาทนำทางการจัดตั้ง บทบาทนำทางการเคลื่อนไหว วันนี้แนวร่วมกำลังมา ทำให้การจัดตั้งสมบูรณ์ เพื่อตอบสนองต่อภารกิจที่อาสาในการเคลื่อนไหว ที่จะตามมาเนี่ยเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญในการพิทักษ์ปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รักษาผลประโยชน์ของชาติ แล้วก็ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยให้เป็นจริง นะครับอันนี้ขอสังเขปนะครับก็ขอจบเปลี่ยนผ่านไป เป้าหมายวันนี้ที่แนวร่วมขอประกาศอาสาก็คือขับไล่ผู้ที่ใช้อำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นของปวงชน แล้วก็ไปรับสนองพระบรมราชโองการฐานะองค์พระประมุขอย่างช่อฉน อย่างช่อฉนในการใช้อำนาจบริหารและนิติบัญญัติ ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตามรัฐธรรมนูญ การที่เราเอาต้องเรื่องนี้มาตีแผ่เพราะระหว่างการเคลื่อนไหวเรากำลังจะนำพ่อแม่พี่น้องประชาชนสร้างประชาธิปไตยที่เป็นจริง ที่รัฐธรรมนูญบัญญัตินี่แหละ แล้วก็พรรคการเมืองนักการเมืองเบี้ยว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเบี้ยว และภายใต้การเบี้ยวก็กินแดงเข้าไปถึงบุคลากรบางท่านในอำนาจตุลาการ แล้วจากการเบี้ยวตรงนี้แหละสร้างความไม่มั่นใจต่อผู้นำเหล่าทัพ ว่า หน้าที่ที่กำหนดไว้โดยรัฐธรรมนูญในการปกป้องอธิปไตยเหนือดินแดนในการรักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และผลประโยชน์ของประเทศชาติรวมทั้งเป็นอุดมการณ์ของเหล่าทัพทั้งหลายด้วยว่าที่ติดไว้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนเนี่ย วันนี้ผู้นำเหล่าทัพก็ยังลังเลอยู่ว่า รัฐบาลจะเป็นฐานะผู้บังคับบัญชาที่ผู้นำเหล่าทัพต้องตอบสนอง ขณะที่ภาคประชาชนสรุปแล้วว่ารัฐบาลและสภาผู้แทนราษฎรคือซ่องโจรและซ่องมหาโจรน่ะ ฉะนั้นในวันนี้ขึ้นความคิดระหว่างภาคประชาชนกับผู้นำเหล่าทัพก็ยังไม่ตรงกัน เมื่อไม่ตรงกันก็ไม่มีเกิดการพลังที่จะทำหน้าที่เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสันติวิธีได้ ส่วนตำรวจผมว่างเว้นจะพูดเพราะชัดเจนตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้วว่ารับรัฐบาลเต็มๆทั้งทั้งที่ผิดรัฐธรรมนูญก็ทำพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญในการชุมนุมที่ลานพระรูปประกาศสถานที่ชัดเจนประกาศภารกิจชัดเจนก็ยังปิดกั้นสิทธิเสรีภาพในการเดินทางจนพ่อแม่พี่น้องเข้ามาถึงลานพระรูปก็สลายไปแล้วในการชุมนุมเป็นต้นนี่ก็คือภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้ชัดเจน ว่าอยู่ในจุดไหนของรัฐธรรมนูญ ที่ผมต้องพูดรัฐธรรมนูญมากเพราะผมกำลังจะสร้างประชาธิปไตยที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ขณะที่พรรคการเมืองกำลังจะแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็มีภาคประชาชนบางกลุ่มประกาศจุดยืนว่าจะต่อต้านการแก้ไข ก็ว่ากันเป็นสิทธิของแต่ละกลุ่มที่จะเคลื่อนไหวนะครับเราฐานะส่วนหนึ่งของภาคประชาชนก็ขอยืนยันว่าเราขอ เน้นการสร้างประชาธิปไตยตามนู่นที่กำหนดไว้ซึ่งยังไม่ได้ถูกแก้อะไรแล้วก็ถูกลงประชามติมาด้วยนะครับเป้าหมายแล้วก็เรียนนะครับว่าหนึ่ง ขับไล่รัฐบาลระหว่างขับไล่ก็เน้นสร้างประชาธิปไตยไปในตัวนะครับ ภารกิจที่จะต้องทำตามเป้าหมายก็คือขอรวมพลังพ่อแม่พี่น้องประชาชนฐานะเจ้าของอำนาจธิปไตยโดยการรวบรวมรายชื่อ อีก สี่แสนแปดหมื่น รายชื่อเพื่อรวมกับห้า ห้าแสนสองก็จะรวมเป็นหนึ่งล้านรายชื่อเมื่อได้ตรงนี้ ก็แสดงว่าเป็นมติของประชาชนที่เอากับแนวร่วม นอกเหนือจากปฏิเสธอำนาจศาลโลกแล้ววันนี้ขอเน้นปฏิเสธอำนาจรัฐบาลและอำนาจรัฐสภาผ่านสภาผู้แทนราษฎรนี่แหละ เมื่อครบหนึ่งล้านรายชื่อเราก็จะประกาศภารกิจขั้นตอนต่อไปในการชุมนุมใหญ่เพื่อเดินขบวนกดดัน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสนองตอบต่อเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนที่รวมพลังกับแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินในการเคลื่อนไหวหนึ่งล้านรายชื่อ